อ่ะเรามาไล่ทีละคันเลยดีกว่าอันนี้ก่อนครับ
ครับ
มาจี๊ปแน่ๆ แต่โมเดลนี่แบบมันดู มันดูใช้ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับทุกอย่างเนี่ยไฟหน้าเปิดได้นะครับ
ครับ
คือทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนรถจริงเลยว่าคือตัวนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสี่
เออ
ตัวแรกที่ออกมาโมเดลเนี่ยครับ
ครับ
บานหน้าเนี่ยเราพับได้
บานหน้าคือเขาจะเป็นอย่างนี้
อ่ากระจกเวลาออกรถพับลงได้
แกะ พับลงเพราะว่าอันเนี้ยจะถ้าเป็นของจริงๆเนี่ยมันคือกระจกที่ถ้าพูดกันแบบน่ารักน่ารักคือมันเป็นกระจกกันกระสุน
ใช่ครับ
นะครับเพื่อกันเวลาเราไปปุ๊บแล้วมันมีโดนยิงสวนมาอันนี้ลดการการอาหาร
ครับ
ใช่ไหมครับเดี๋ยวนะผมขออนุญาตลงไปนั่งก่อนนะ
ได้ครับ
มัน สเกลมันแน่นอน
ต้องนั่งขึ้นมาบนนี้นิดหนึ่ง
อ๋อคือทั้งบนนี้ก่อน
อ่าแล้วเอาขาครับเสียบลงอ่าแบบนี้จะนั่งง่ายกว่า
แล้วขาสอดเข้าไป อ่า เฮ้ยจะบอกว่าใครมีพุงไม่ต้องห่วงนะครับมันมีระยะพอนะ
ครับ
จริงๆเราก็
คือเราวางแผนหมดแล้วว่าพวงมาลัยต้องใหญ่ประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม คือถ้ามันใหญ่กว่านี้คุณหมุนแล้วคุณติดขา
เราจะติดขา
อ่าแล้วนี่ก็จะเป็นเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับเกียร์สี่สาม
ครับ
speed
อ่าสาม speed ถอยหลังอีกหนึ่งเกียร์ทั้งหมดมีสี่เกียร์
อ่า อืม
สาม speed
มัน มันดูใช้งานจริงอ่ะจริงๆนะแล้วมันก็จะได้อารมณ์แบบเหมือนเราขับรถจี๊ปสมัยโบราณอ่ะใช่ไหมฮะ
ครับ
I'm glad you're home. Now, did you really miss me?
อ่ะเราดูคันต่อไป อันนี้ ดูคลาสสิกมาก
ครับ
แล้วผมชอบมากคือมันมีท่อนี้ด้วยไง
ครับอันนี้มันทรงตั้งแต่เอ่อพระองค์เจ้าพีระอะครับ
อ๋อ
ผู้ทำสร้างสนามพีระเนี่ย
ครับ
เป็นท่านเป็นคนชอบรถทรงนี้มาก
อืมก็คือสมัยโบราณนะครับสมัยละประมาณเจ็ดสิบหรือแปดสิบปีก่อนรถทรงนี้เป็นรถแข่ง
แล้ว ใช่ครับ
อืมถ้าเป็น
คือย้อนยุค ไปตั้งแต่สมัยนั้นแล้วก็พี่ผมเนี่ยชื่อพี่ตี้นะครับ
ครับ
ได้ทำรถทรงนี้แต่เปลี่ยนเป็นสีฟ้า
อืม
แล้วมีท่อคล้ายรถพระองค์เจ้าพีระถวายไปเมื่อสักสามเดือนที่แล้ว
อ๋อ
มีการประมูล
ครับ
ว่าใครประประมูลรถคันนี้เป็นราคาเท่าไหร่วันนั้นประมูลไปสองแสนสอง
โอ้
แล้วเงินอันเนี้ยถวายให้
อ๋อ
มูลนิธิของพระองค์เจ้าพีระไปเลย
ถ้าอ๋อวันที่เป็นที่สนามพีระใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อที่สนามพีระเนี่ยจะมีวันพีระนะครับเพื่อเพื่อเป็นเกียรติให้กับพระองค์เจ้าพีระ
ครับ
นะครับก็ไปประมูล
ครับ
นะครับโอ้โหดูเท่มาก เดี๋ยวนะผมสงสัยหน่อยนึง ไอ้อันเนี้ยคือเมื่อกี้ปอบอกว่าเรื่องของความกว้างล้อมันทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้ามันแคบลงมันจะ
อย่างนี้ครับความกว้างของหน้ายางครับ
ครับ
ถ้าหน้าหน้ายางเรากว้างขึ้นนะครับ
อืม
traction ที่มันเกาะเนี่ย
อืม
มันก็จะเกาะได้ดีขึ้น
อืมครับครับ
อย่างตอนนี้ครับถ้าเราขับด้วยความเร็วสูงถึงหกสิบเนี่ยเรื่อง speed ไม่มีปัญหา
ครับ ครับ
แต่พอเลยหกสิบเนี่ยหน้ายางที่มันมันแคบอะครับ
ครับ
มันก็จะเกาะได้น้อยพวงมาลัยก็จะแบบ
อ่า สั่นนิดนึง
อ่านิดนึง
อ่า
ล้อหลังก็เหมือนกันเมื่อเราอัปเกรดล้อหน้าล้อหลังเนี่ยมันก็ต้องไปด้วยกัน
อ่า ครับ อืม
ทีนี้ traction มันก็จะดีขึ้น
อืม
ระบบโช้คอัพก็เหมือนกัน
อืม
I'm glad you're home. Now, did you really miss me? I guess.
เรามาคันนี้ดีกว่าคันนี้รู้สึกว่าเป็นงานเนียนมากเลยนะ
ใช่ครับ
เพราะว่า โทษนะโหคุณต้องตีไฟเบอร์ใหม่หมดเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ ก็คือเป็นการปั้นขึ้นมาเลย
ปั้นเลย
ครับ อันนี้ผมให้อารมณ์เหมือนแบบแฮกคิดถึงแบบผู้ชายแบบ ใส่เสื้อแบบเหมือนลายดอก
อ่าอ่า
ปาดผมทรงเอลวิส
อ่า
กางเกงยีนขาเดฟ
อ่า
แล้วขับอย่างเงี้ยใส่แว่นตาสีทองผมว่า
โอ้โห
มันเป็นอะไรที่แบบจิกโก้มากเลย
ผมว่ามันอยู่ประมาณสักหนึ่งเก้าหกสี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าประมาณนี้ครับ
ยุคประมาณนั้นนะแล้วก็ดูเท่ๆเป็นแบบยุคเจมส์ดีนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
อืม
คือแบบ แดงใบเล่มาขับอะไรอย่างเงี้ย
นี่ผมไม่แปลกใจนะที่คุณบอกว่าผลิต limited สองร้อยคันแล้วคุณทุบบล็อกทิ้งได้เลยนะเนี่ย
ครับ
โอ้โห
คือมัน อย่างที่ผมบอกว่ามันมีค่า
ครับ
เออพวกนี้มันมีค่า
เพราะฉะนั้นคือคุณผู้ชมถ้ามาดูที่รถจริงนะครับคุณจะเห็นว่าแม้กระทั่งตัวหุ้มนะครับหุ้มเบาะหุ้มเนี่ยครับรายละเอียดเนี่ยเหมือนรถจริงนะแล้วก็ feeling ในการขับเนี่ยคุณจะได้ feeling แบบ ส่วนตัวส่วนตัวว่ะนะเหมือนขับรถเปิดประทุน
ครับ
นะครับเดี๋ยวดูดูโมเดลอีกโมเดลหนึ่งเป็นหน้าตาประมาณไหน
แล้วเราประมาณนี้แต่จะยาวกว่าเดิม
ก็ยาวกว่าเดิม
ใช่ครับ
นั่งได้สองคนหรือว่าคนเดียวครับ
อันนี้นั่งได้คนเดียวครับ
แต่หน้ายาวกว่า
ยาวเลยครับ
อ๋อ
สีแดงดูแบบ อลังการมาก
ถามน่ารักรัก ราคาเป็นไงบ้าง
ราคาตัวนี้เริ่มต้นตั้งแต่ เก้าหมื่นห้าพัน
ครับ
นะครับ จนถึงแสนห้า
อืม
แพงที่สุดคือไม่เกินแสนห้าถูกสุดคือเก้าหมื่นห้าพัน
ก็ ก็เอาแบบน่ารักจริงๆเลยนะ ราคาแสนห้าเนี่ยมันยังไม่ได้แม็กของรถซูเปอร์คาร์บางคันเลยนะ
ใช่ครับ
<laughs> คือ
อันนี้ได้รถเป็นคัน
อันนี้ได้รถทั้งคันเลยนะ
มีชีวิตมีเรื่องราวที่สำคัญนะครับ
อืม
ผ่อนได้
เฮ้ย
สิบเดือน
เฮ้ย
ใช่ครับ
นี่คุณ
ผ่อนได้ด้วยครับ
นี่คุณทำการตลาดแบบมหาโหด
เข้าไฟแนนซ์ผ่อนได้
มหาโหดมากเลยนะเนี่ย
สิบเดือนเดือนหนึ่งไม่ถึงหมื่น
เออ สมมุติแบบมันแสน สมมุติมันอ่ะอันเนี้ยแสนสองห้าเนี่ยสิบเดือนคุณเดือนละหมื่นสองห้าเองนะ
ใช่ครับ
เออ เฮ้ย ใครสนใจนี่แวะมาดูนะ มาลองขับกันเลยนะ
ยินดีครับ
ผมว่ามันเป็นอะไรที่ ผมเชื่อว่าผู้ชายทุกคนเป็นมีรถในจินตนาการตัวเอง ตอนเด็กๆใฝ่ฝันว่าฉันอยากมีรถแบบนี้ขับได้ ผมว่าคุณก็เป็น
ครับ
ก็เลยทำแบบนี้มา
ใช่ครับ
มันมันเหมือนกับพอเราโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราเราทำงานเรามีเงินมีทองประมาณหนึ่งเราก็มาไล่ตามเก็บฝันเรา
นี่เรื่องจริงเลยครับนะผมบอกเลยว่าแบบเอ่อที่ผมเป็นตัวผมขึ้นมาวันนี้ผมทำ
ใช่ไหม ครับ
product ทำธุรกิจ ผมทำอยู่อย่างเดียวครับ ผมทำตามความฝันของผม
อืม
ในตอนเด็กเราเคยฝันอะไร โตขึ้นเราก็ตั้งเป้าว่าเอ้ยเราอยากทำฝันนั้น
อืม
ผมตั้งชื่อบริษัทชื่อ ที เอ็น พี
มาจาก
ทีเอ็น พี ย่อมาจากชื่อผมผมชื่อตนุพัฒน์
ครับ
ผมทำทุกอย่างมาจากความเป็นตัวเรา
อืม
เราชอบรถ เอส ยู วี เราขาย เอส ยู วี
อืม
เราต้องการที่เป็นตัวแทนแบรนด์ชีปเรา contact กับชีปเพื่อของชีป
อืม อืม
เราชอบรถเก็บสะสมตั้งแต่เด็กวันหนึ่งเราก็อยากทำรถสะสมแล้วให้คนอื่น
คุณเป็นตัวของตัวเอง
ครับ
จนถึงที่สุด
ก็สุดท้ายที่ว่าใช้ชื่อผมคือว่าปัจจุบันเนี่ยปีนี้ผมทำธุรกิจรถยนต์เนี่ย
ครับ
สิบสี่ปี
ครับ
ผมมีฐานลูกค้าที่รู้จักผมมา เราใช้ชื่อเสียง ใช้ตัวเราเป็นตัวรับประกันว่าผมได้ให้สิ่งที่ดีที่สุดที่ผมจะหาได้ให้กับลูกค้าผม
อืม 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 เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่เข้ามาหาคุณปอที่โชว์รูมนะครับ คุณรู้ได้เลยครับว่าผู้ชายคนนี้นี่ test ทุกอย่างด้วยตัวเอง ผมกล้าหวยประกันเลยครับ สิบสี่ สิบห้า ปีรู้จักกันมาครับ ผมเห็นผู้ชายคนนี้ทำทุกอย่างจริงๆ ไม่ว่ามอเตอร์สปอร์ตประเภทไหน อะไรที่มันมีล้อวิ่งได้ครับผู้ชายคนนี้ลุยหมดนะครับ สนามล่าสุดถ้าผมไปเจอคุณขับ drift ด้วยนี่
ใช่ครับผมขับดริฟ
ใช่ไหมฮะ โหผู้ชายคนนี้ไม่เบานะฮะ drift ได้อันดับที่ไหนครับตอนนั้นสนามล่าสุด
เอ่อ สนามล่าสุดนักแข่งนะครับ qualify ทั้งหมดประมาณ แปดสิบ คน
ครับ
นะครับ คะแนนผมอยู่ เก้าสิบเก้า เต็มร้อย
อืม ครับ
ผมคะแนนรวมอยู่อันดับที่ เก้า
โอ้
นะครับ
ครับ เนี่ย
ก็สนุกครับอันนี้เป็น
สนุก
hobby ก็เป็นผมเป็นส่วนหนึ่งของทีมอ่า ไอ แท็ก จินยูไทครับ
อ่า นั่นเอง แล้วก็คงไปเจอกันสนามต่อไปนะครับของงาน
ครับ
Thailand Drift Series
ใช่ครับ
นะครับ ผู้ชายคนนี้นี่ลุยไปหมดทุกอย่างครับลุยแหลกแหกค่ายรถอะไรที่มันเป็นล้อวิ่งได้นี่เล่นหมดทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นคุณเชื่อใจได้ว่า ถ้าเขานึกอยากจะทำรถสักอย่างเนี่ยผมว่าเขาใส่ใจรายละเอียดได้เยอะนะ ว่างๆแวะมาดูกันนะฮะที่นี่นะครับ แถวแถวแยกผังเมืองเองหาไม่ยากนะครับ